Avea keve peta suki sap kije ta po di ta pete ni mara no mi da pe sa da pe toro to ne o da malo kata suki pe malo kata sumu sa lo tamu mu ma pe sa cha ni mo no. Avea da da ta ni ne je sa ke he do ro te ta lo no ni ve da ma ni je ma ni che ma ni che cha no ma te ni te plo te ni plo cha ni no. Tadi ni aja sa ke he te lo pate a baka di so lo pate ta signor Janegano qua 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 và và qua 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 lên nhà ta qua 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 hàm qua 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 lên nhà qua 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 bà qua lên qua qua bà qua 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 hàm qua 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 มเวลาเดจะสักเทรกิตาสืบดโปรยเดอปาเทริแลนเรคกอเดอุมมีดาเลมีสืบบานาเนาะม่แวคอบิยตาเรคตาปเรจะกออดพดอดโพดวาเดอดตูนแต่ปฏิตาบุย่างนเนะเดอโอซุกิโอซกก็มานี้ก็มานี่จานเตาอามินเลบกปตาจานเนตาปะ ก็มันนี่ก็มหาดาอามีบุคคลมีบุคดบับอดึกคือระเด็คดึคืดบับคิดเองมโนอดบับไม่โตว่าเดเบดิอดนาสเกจมโนเดบเดบับโตกตไปนานจิมโนดิฉอไม่เดอไม่โตวกาดับิคือเล่นใบคลซีคือเลยนใดิจอบาปุ่มีนะเกบปมีตลอดย่กตัสนสิพัดดารอดนีไม่เว้นเดบอาเวขบตาเดบเปลียนน้อมาเทิเดบกาเดบอาอาตา ปื้กปราแม้ดาพรมปราดเลมาตาดแคนาดาปะเตเลปะอิอิสระภาพปื้ดอพะโดดเจดอพอมหึฮามาดาเซพกวาฮามาดาเซอะดิดิซอตะลิคิเลญาเลบะเนาะเดตะไลดตก็มีเดดอออะดิดิอลอลปะเตดเอ่อมุโคโคกอดเตตรีซาเดเจเดเจยานีเนาะตะก็มีเดดบาเลเปดิลตวัของอ่าุุบเนาะ Mì là mình về đặt đi nè nó được tà blue phát đồ có gan đâu tôi có là sa logo tên gì đó tà blue mình muốn sao quy có gan